อีกหนึ่งไอเดียนะครับทำน้ำยานะครับไล่มดโดยใช้ที่ของที่มีอยู่ตามบ้านนะครับ สามารถทำได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับต้องหาขวดนะครับ แบบนี้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ถอดฝานะครับก็ทำการเจาะรูนะครับ ตรงกลางเล็กๆ แนะนำนะครับให้เจาะนะครับจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ เพราะว่าทำให้ฉีดง่ายขึ้นนะครับ ไม่ตันนะครับ นี่ น้ำยานะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบว่าเห็นตัวนะครับ แล้วก็สามารถฉีดได้เลยนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ จะแบบป้องกันนะครับ ฉีดไว้เวลามดเข้ามานะครับ จะหนีออกไปนะครับ มาแบบแรกก่อนนะครับ แบบเห็นตัวนะครับ ฉีดได้เลยกำจัดได้เลย เติมน้ำนะครับ น้ำสะอาด นี่ขนาดนี้ก็พอนะครับ โอ้โห ดูน้ำฟองเยอะมาก ดู อืมกลิ่น ต่อไปนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ทั่วไป ฉีดลงไปนะครับ ประมาณสองสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม หรือว่าประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ปิดฝานะครับ นี่คือสูตรแรกนะครับ เขย่า นี่ ให้เกิดฟองนะครับ แบบนี้ ดู ใช้ได้แล้วนะครับ เกิดฟองแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการฉีดได้เลย สมมตินะครับ ถ้าว่ามีมดนะครับ เดินอยู่ตามนี้นะ เป็นแถวนะครับ แล้วก็ฉีดลงไป นี่ แบบนี้ นี่ ฉีดไปเลยนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับ เดี๋ยวมาสูตรที่สองนะครับ แบบสองนะครับ ไม่เห็นตัวนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีป้องกันไว้นะครับ เผื่อมดมานะครับ วิธีนะครับกำจัดนะครับ ฟีโรโมนของมดนะครับ แล้วก็ทำให้มดหลงทางนะครับ ไม่มานะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เหมือนเดิม เติมน้ำเข้าไป นี่ ต่อไปนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ แบบนี้ นี่ มาครับ น้ำใสๆนะครับ พอดีว่าแบบขวดไม่มีนะครับ ของผมนะครับ หมดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เขาแถมมา ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนมากเหลือเยอะนะครับ แบบนี้ ที่ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ อันนี้คือแบบสองนะครับ ใส่เข้าไป นี่ โอ้โห กลิ่นน้ำส้มสายชูแรงมาก แล้วก็ทำการเขย่านะครับ นี่เขย่าไปเลย เนี่ย แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีป้องกันมดเข้านะครับ ก็ฉีดไว้นะครับกำจัดไว้ มดมานะครับ จะหนีทันทีนะครับ ได้กลิ่นตัวนี้นะครับ ก็มีนะครับ ข้อมูลนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ข้อมูล สมมตินะครับ ถ้ามีมดนะครับ ชอบเดินมาตรงนี้นะครับ เป็นแถวนะครับ เราก็ฉีดไว้เลยนะ ป้องกันไว้ นี่ นี่ แค่นี้นะครับ ก็ได้แล้ว ฉีดเข้าไป วิธีนี้นะครับ มาสำหรับนะครับ เอาไว้ฉีดป้องกันไว้นะครับ ป้องกัน แต่ว่าวิธีแรกนะครับ เอาไว้เห็นตัวนะครับ แล้วก็กำจัดไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ สไตล์ DIY นะครับ หรือว่าเพื่อนนะครับ มีวิธีอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ